เก้าเมะน่าดูประจำ Summer สองพันยี่สิบสาม ครับผม
เกิดชาตินี้พี่ต้องเท่เป็นอนิเมะแนวต่างโลก
อ่า
แล้วก็ผจญภัยนะคะ
ใช่
เป็นเรื่องราวของลูเดียสพระเอกของเราที่กลับมาเกิดใหม่ด้วยทักคุงเหมือนเดิม
อืม ตอนภาคแรกเนี่ยได้ Anime of the Year เชียวนะ
ใช่ใช่เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่มีเนื้อหาการไปต่างโลกที่มีความแตกต่าง พระเอกไม่ได้เทพเกินไป ปกติเนี่ยถ้าเราพูดถึงต่างโลกก็คือสลามโอเวอร์ลอร์และอื่นๆเนี่ยพระเอกก็คือเทพสุดๆใช่แต่ลูเดียสเนี่ยเราจะได้เห็นถึงความว่าเออน้องเขาก็แพ้เป็นเออน้องก็
อืม ใช่เกิดใหม่แล้วเทพเลย ค่อยๆเรียนรู้อ่า
อ่า
จากเด็กคนหนึ่งที่เก็บกางเกงในของอาจารย์มากลายเป็นผู้แบบสามารถใช้เวทพลังน้ำและเวทอื่นได้คล่องแคล่วก็รู้สึกว่าน่าสนใจ
<laughs> อ่า อ่า
เรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องขอให้รักเรานี้มีแต่ความสุขหรือ Happy Marriage ว้า
อ่า
เรื่องนี้ก็เป็นอีกอนิเมะเรื่องหนึ่งนะคะ ที่สายโชโจอย่างเราๆและผู้หญิงหลายท่านรวมถึงผู้ชายหลายคนที่ชอบอนิเมะแนวโชโจเนี่ยต้องมาดูเรื่องนี้ออกมาแล้วหนึ่งตอนและดิฉันก็ทำการไปดูมาเรียบร้อยแล้วบอกเลยไม่อยาก spoil บอกเลยว่าดีมากถือว่าเป็นอีกอนิเมะหนึ่งเลยที่ตัวเอกของเราก็จะเป็นเหมือนนางเอกละครน้ำเน่าเลยค่ะ คุณไม่ต้องคิดเยอะจะเป็น
อืม
feel บทแม่เลี้ยงใจร้ายและลูกแบบนางเอกที่เป็น feel ไม่สู้คนเขาเนี่ยได้รับคำสั่งจากคุณพ่อนะว่าให้ไปแต่งงานแบบคลุมถุงชน
อืม
กับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาว่ากันว่าเย็นชามาก
อ่า อุ๊ย
แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าจริงๆเขาหล่อขนาดนี้เป็นนี่ก็งงว่าทำไมนี่ก็งงเหมือนกันค่ะว่าคนที่เขาเนี่ยแบบเลิกลาหรือหย่าหรือว่าทนผู้ชายคนนี้ไม่ได้ทำไมคะทำไมทนไม่ได้
เดี๋ยว อ๋อ พี่ญี่ปุ่นพี่จะทนใช่ไหมครับ
ทนเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาเป็นตัวซีรีส์ของที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยถ้าใครเคยติดตามซีรีส์เนี่ยก็คือทำมาตามซีรีส์เลย
อืม
งานภาพบอกเลยว่าสวยมากแทบจะไม่มีจุดที่เรียกว่าเผา เรื่องต่อไปนะคะ การแก้แค้นของมาซามุเนะคุงนะคะอนิเมะเรื่องนี้ทำมานานมากๆแล้วคือแบบ
อืม มาก
อ่า
ถ้าคุณดูแบบลายเส้นตัวละครนะลูกตามันจะยังหน้าตาเหมือนสมัยคิริโตะภาคแรกอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยทิ้งระยะเวลาการทำซีซั่นสองถึงเจ็ดปี และปัจจุบันเนี่ยเขาก็ได้ทำซีซั่นสองเป็นเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งที่จากตอนแรกเนี่ยเป็นหนุ่มอ้วนๆแล้วก็แบบไปแอบชอบผู้หญิงคนนึงและวันหนึ่งพอโตมาเราอยากจะแก้แค้นเขาเขาก็เลยไปลดน้ำหนักเข้าคอร์สใหญ่อดข้าวทำ
อ่า
ไอ เอฟ จนนางเป็นหนุ่มหล่อหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนกันไป
อื ม
เออ
เลยแต่ก็ใช่ว่านางเอกจะหลงพระเอกหัวปักหัวปั๊มนะคะ ก็ยังจะเป็นเหมือนสาวซึนที่ไม่ได้สนใจอยู่ดี เหมือนยังไงก็อย่างนั้นเลยค่ะ
เรื่องต่อไปก็เป็นอนิเมะรักโรแมนติกอีกแล้วเรื่องโฮริมิยานั่นเองครับผมเป็นเรื่องราวในโรงเรียนมัธยมโรงเรียนหนึ่งซึ่งนางเอกเนี่ยเป็นสาวฮอตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยในโรงเรียนอ่ะพระเอกเนี่ยก็คือเป็นคนเงียบๆคือไม่ได้ฮอตอะไร
เออ
เป็น
อ่ะผมยาวๆใส่แว่นอ่ะซึ่งพระเอกตอนที่มันอยู่โรงเรียนกับตอนที่มันอยู่บ้านไม่คนละเรื่องกันเลยแล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มมีความสัมพันธ์กันโดยที่น้องชายเนี่ยเป็นคนสานความสัมพันธ์ให้ก็คือเข้าทางน้องชาย
เจอกันข้างนอก อ่า อ๋อ
เออ
ถึงแม้ว่า character เขาจะเป็นคนแบบว่าสักลายเอยแล้วก็ใส่ต่างหูแบบดูเป็นชาวร็อกเนี่ยเออแต่ว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลย
เออ ใช่ก็ยังแบบนิสัยเหมือนเดิมกับตอนที่อยู่โรงเรียนนั่นแหละ
เออกับตอนอยู่คือแล้วอยู่บ้านเนี่ยทำเค้กขายด้วยเออเอ
อบอุ่นมาก
<laughs> อบอุ่น
อ แล้วก็เอาเค้กมาฝากนางเอกตลอดเลย
แต่แบบชอบแนวนั้นไงชอบแบบเออชอบแบบ
นะ แค่ชอบแต่งตัว
อันนี้คือแบบว่าแสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องของรสนิยมเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกตัวตน
เออ
เออ
เรื่องต่อไปฮะย้อนกลับไปอ่ะเป็นเรื่องที่เปิดตัวมาคือแบบผู้คนเนี่ยพูดถึงกันมากเลยก็คือเรื่อง
ของฟิล์ม
Eminence in Shadow ก็เป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ หลงไหลในการเป็นตัวละครลับ แล้วในชีวิตปกติฮะตอนก่อนที่เขาจะไปต่างโลกเนี่ยเขาก็ได้สู้กับโจรอะไรเงี้ยแล้วโจรมันเป็นแบบทหารรับจ้างเก่ามาอะไรคือมันเก่งเกินเขาก็เลยคิดว่าฉันต้องการพลังว่ะเพื่อที่จะเป็นเทพในเงาเขาก็เลยไปให้รถชนเพื่อที่จะไปต่างโลกจะได้มีพลังเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็ได้จริง
อ่ะ อืม
ๆ ด้วยได้เป็นแบบว่าเทพในเงาจริง ๆ โดยที่เขาได้ไปเข้าไปอยู่ในองค์กรแบบชาโดอะไรสักอย่างนี่ก็มาถึงซีซั่นที่สองแล้ว
เออ อ่าอ่า
ซึ่งก็มีอะไรน่าติดตามมากความดิบเถื่อนของพระเอกอะไรอย่างนี้ก็น่าติดตามครับ
อืม
เรื่องต่อไปก็คือคณะประพันธ์กรจรจัดซีซั่น
อืม
อืม
ห้า หรือ Bungo Stray Dogs แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกอนิเมะหนึ่งนะคะ ที่ดังมากๆ แล้วก็อยู่ในชาร์ตของ Netflix บ่อยมากพี่เนี่ยก็ติดตามมาทุกซีซั่นตั้งแต่ซีซั่นแรกยันซีซั่นปัจจุบันนะคะ
อ่า
เรื่องราวมันก็จะเป็นเรื่องราวของสำนักงานนักสืบปะทะกับพอร์ตมาเฟียและอื่นๆเรื่องนี้ตัวเอกจะเล่าผ่านตัวของอาซาชิเขาเป็นเหมือนคนที่มีพลังวิเศษ
อ่า
สามารถกลายร่างเป็นเสือสีขาวได้ แต่ตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนจะไม่รู้ตัว เมืองที่พระเอกเขาอยู่เนี่ยกำลังประสบปัญหาก็คือโดนเสือเนี่ยโจมตี แล้วทีนี้เนี่ยพระเอกก็เลยโดนไล่ออกมาจากสถานที่กำพร้าซึ่งพระเอกก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรแบบ
อืม
feel งง
เออ
สุดท้ายแล้วเนี่ยมาบังเอิญเจอกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็จะเป็นเหมือน
อืม
feel โกโจซาโตรุเลย
เออเป็นโกโจหัวดำ
เออเป็นโกโจหัวดำก็เลยทำให้ได้แบบว่าชวนตัวอาซาชิเนี่ยเข้ามาในสำนักงานนักสืบด้วยกันเพื่อที่จะทำภารกิจต่างๆ ร่วมกันกับสำนักงานนักสืบหรือว่าการรับจ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
เรื่องต่อไปคือเรื่อง
มหาศึกคนจนเทพก็อย่างที่เราได้เห็นกันนะครับว่า part ก่อนเนี่ยเราได้เจอแมตช์สำคัญของ สอง คู่เลย ก็คือคู่แจ็คเดอะริปเปอร์กับเฮอร์คิวลิสและก็คู่ไรเดนปะทะพระศิวะส่วน
อืม อืม
part สองเนี่ยจะเป็นช่วงที่ต่อจากตอนท้ายเรื่องเลยว่าคนคนนั้นได้ออกมาแล้วครับผมคนที่ทุกคนรอคนที่แบบว่าทุกคนกราบไหว้
อืม
คนที่ทุกคนบูชา คนที่เดินได้เจ็ดเก้า คนที่ไล่คนอื่นไปนิพพาน
คนนั้นคือ โกโจซาโตรุ
ไม่ใช่คนนั้นคือตากยามุนี จับจ้องกันอย่างมากครับว่าพระพุทธเจ้าคนที่แบบว่าแก้ปัญหาด้วยปัญญาแก้ปัญหาด้วยพระธรรมอะไรพวกนี้จะมาต่อยกับคนเหรอวะมันได้เหรอวะให้เราชวนติดตามมากขึ้นด้วยคือต้องเรียกได้ว่าน่าสนุกมาก
จริง
เรื่องนี้ฮะก็เป็นเรื่องที่พูดคุยกันปกตินั่นแหละที่เราเอามาทำคอนเทนต์บ่อยเหลือเกินกับเรื่องจูจูสึไคเซ็นซีซั่นนี้ก็มาแบบว่าเป็นช่วงที่อาจารย์โกโจกับของเพื่อนเนี่ยยังเรียนอยู่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือแม่งแปลกตา
ๆอ่า
แต่ว่าแปลกตาสุดเลยคือสำหรับผมนะ
อ่า
นานามิ
อ้าวเฮ้ย
เออใช่
รู้สึกเหมือนกันไหมตอนแรกผมดูโปสเตอร์ดูแบบในตัวอย่างผมก็ยังใครวะไอตัวนี้มันตัวอะไรวะแบบผมปัด
คุณอะไรนี่ผม เออ
<laughs> เฮ้ยนี่มันนานามิหรือเปล่าวะแม่งใช่จริงด้วยเออ
เยี่ยม อยากดูเลยอ่ะคือต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้ผมยังยังไม่ได้ดูแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้ว
ปกติแล้วพี่ไม่ได้ main ในภาคนี้ main พี่จริงๆ คือโอโคสึยูตะที่อยู่ในซีซั่นศูนย์
อืม
อ่า
แต่พอดูปุ๊บชอบโกโจและเกโท
อ่ะปักเมนเรียบ
อ่า
มากๆปัก
ร้อย
main แล้วสองคนนี้โดยเฉพาะเกโทคือมีเสน่ห์มาก ตอนแรกคาดหวังเพราะตอนอ่านมังงะก็ main โทจิอ่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าใน part นี้โทจิมันเด่นมาก แต่พอเจอเกโทเข้าไปอุ้ยเท่กว่าชอบมากหรือจริงๆแล้วแบบมันอาจจะดูมีความขี้เล่นและมันดูเข้ากันได้กับตัวกับโกโจ
อื
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันรู้น่าสนใจอะไรประมาณเนี้ย
ม เรื่องนี้รอกันมาเป็นสิบปีสำหรับคนที่อ่านมังงะว่าแม่งจะทำต่อไหมสุดท้ายก็ทำต่อจริงๆด้วยก็คือภาคสงครามเลือดพันปีของบีเทพมรณะนั่นเองครับก็ต้องบอกว่า
อืม โอ้
สิบสาม ตอนที่เราได้ดูไปในซีซั่นก่อนๆเนี่ยก็คือเป็นการประกาศสงคราม part นี้เนี่ยก็คือจะเป็นสงครามจริงๆอันนั้นก็คือแบบหอมปากหอมคอกันมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วก็มาฆ่าคนในบ้านนิดนึงเพื่อแบบว่าให้รู้ว่าเออเนี่ยมึงไปฝึกมานะมึงไปหาอะไรที่แบบเก่งกว่านี้มาสู้กับกูอะไรเงี้ยคือเป็นภาคที่เราจะได้เห็นว่าทุกคนเนี่ยพยายามไปฟาร์มไปอะไรกันภาคนี้ก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกไปเยอะเลยอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนส่วนวันพีซไลชั่นเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่แล้วกันเราจะพูดถึง
เออ เนี่ย อ่า
ได้
มันเพราะว่ามันเดี๋ยวจะออกแล้วเออแต่ว่าก็นานอยู่วันนี้ก็ขอลาตัวกันไปก่อนฮะสัปดาห์หน้าเจอ
อ่า
ไว้เจอกันใหม่
กันใหม่กับไลฟ์ของเราครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ที่ดูกันมาถึงตอนนี้ขอบคุณครับและสวัสดีสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบาย
เย่ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะยินดีกับ
ย
หนึ่งแสน Subscribe ใน TikTok ค่ะ